สวัสดีพี่น้องช่องอาแมะสระกราวทุกท่านนะคะ Hello everyone, welcome to my channel อาแมะสระกราว วันนี้ขออัปเดตต้นกุหลาบที่แม่ปลูกไว้หน้าร้านนะคะ จะแบบ ถ่ายคลิปเก็บไว้ทีละนิดทีละนิดตอนที่เอาออกดอก ใหม่ๆ แล้วก็ร่วงทิ้งไปก็ตัดทิ้งนะคะ มาดูวิธีว่า ทำไมแม่ถึงปลูกกุหลาบได้เมื่อก่อนปลูกไม่ได้นะคะ ปลูกแป๊บๆก็ตาย มีหลายรุ่นมากเลยนะคะที่ถ่ายทำไว้เนี่ยก็คือ จะสังเกตเห็นว่า มีดอกใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อย เจ้าตัวเนี้ยช่วงเนี้ยสวยมาก สวยมากจริงๆอะพี่น้องค่ะ ดูสิคะกุหลาบแบบดอกเป็นชั้นๆน่ะแต่แม่ปลูกได้
บานอีกสองดอก
ต้นนั้นก็ออกอีกเห็นไหม มีการออกดอกต่อเนื่องเลยนะคะ ทุกต้นออกดอกต่อเนื่องเลย มองแล้วมันชื่นใจมีความสุขว่า เราสามารถปลูกกุหลาบได้แล้วนะด้วยวิธีง่ายๆของเราเนี่ย เกิดมาไม่เคยปลูกกุหลาบเกิดเลยพี่น้อง ทีนี้รู้วิธีและปลูกจนรู้วิธีและกุหลาบ เนี่ยออกดอกตลอดเลย ดอกตลอดทำไงอ่ะ โอ้ยรู้แล้วทีนี้ นี่วันนี้เน้นกุหลาบ จะออกดอกตลอดเลย แต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ แตกยอดตลอด โอ้ยขี้จิ้งจก นะคะ ออกดอกตลอดเลย3ต้นร้อยนี่จะปีหนึ่งละ ไม่ใช่ เกือบปีละที่ปลูกแล้วไม่ตายเลย3ต้นที่ใบมันมีโรคหรืออะไรนะคะตัดออกนะคะ เด็ดออกเลย เด็ดออกทิ้งเลย ตัดออก นะคะ มันจะได้ไม่ลามออกมันนะคะ เวลาที่มันบานแล้วร่วงอ่ะ ที่มันเหี่ยวอ่ะ เราก็ตัดออกเลยนะคะ ตัดตรงก้านตรงนี้ออกเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็คือ มันจะไวต่อการที่จะแตกยอดใหม่นะคะ อันนี้ความรู้แบบพื้นๆนะคะ แม่สังเกตดู พอดอกร่วงแล้วตัดออกเลย ดอกเหี่ยวแล้วตัดออกเลยนะคะ ดูซิต้นนี้นะใบยังสวยนะ ใบเป็นโรคใบสีเหลืองหรือใบอะไรนะคะ เป็นด่างๆนะ ให้เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ เด็ดทิ้งไปเลย เด็ดทิ้ง แล้วเขาก็จะแตกออกมาใหม่ เนี่ย ใบกุหลาบที่สวยและแข็งแรงจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีโรคไม่มีอะไรเลย แม่แบบลองสังเกตดูแล้วทำแบบนี้มาเรื่อยนะ ลองสังเกตดูมาตลอดเลย ปกติป่านนี้มันตายไปแล้วค่ะ กุหลาบ ไม่ได้ลงดินด้วย แต่นี่คืออยู่กระถาง อยู่กระถางเนี้ยเกือบปีแล้วอะ ถ้าใครตามน่าจะเห็นว่า เออ นานๆนะแม่จะลงถ่ายคลิปกุหลาบให้ดูทีนึง เลยกลายเป็นสวนดอกไม้ไปเรียบร้อยไปละ เนี่ย เห็นไหม ดอกสดๆ เนี่ย สามต้น 100 ปลูกมาจะปีหนึ่งแล้วอะ ได้ปีแล้วมั้งคะนี่ มีดอกให้เชยชมทุกวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปอาจจะแบบรวมๆ หลากหลาย ไม่ได้เน้นอะไรเป็นหลัก เพราะว่ามันไม่ได้ชอบอะไรเป็นอย่างๆ ชอบหลายอย่าง กระถางหนึ่งก็ยกไปไว้ที่บ้านนะคะ เจ้าต้นนั้นก็ พอมันไม่ได้กลับบ้านบ่อยๆ มันก็จะไม่ค่อยได้ดูแล แต่เมื่อวานก็เห็นออกดอกเยอะนะคะ เมื่อวานกลับไปบ้านเห็นออกดอกเยอะอยู่ กระถางที่เอาไปไว้หน้าบ้าน เพราะว่าหน้าที่ทำงานที่ร้านตรงนี้มันน่าจะล้นแล้ว <laughs> ไม่มีที่จะไว้ดอกไม้แล้ว คลิปนี้เป็นของคลิปกุหลาบ ใครมีการปลูกกุหลาบแบบไหนก็มาแชร์กันนะคะ ว่าปลูกยังไงได้สวยได้ออกดอกตลอด มีเทคนิคอะไรพิเศษไหม ส่วนน้าแม่ก็คือไม่มีเทคนิคอะไรเลย เอาแบบง่ายๆ สไตล์ของตัวเองนี่แหละ ลองแบบลองสังเกตการดูว่า เออ แบบนี้ทำถูกวิธี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใบก็คือเห็นเหลืองๆ นิดๆ หน่อยๆ คือจะรีบเด็ดออกเลยค่ะ ใบที่เริ่มแบบเหมือนจะเป็นโรค ใบไม่สมบูรณ์ประมาณนี้ค่ะ ก็จัดการเด็ดมันเลย ตัดมันออกเห็นไหม ปกติ โอ้ย แม่ไม่มีความสามารถจะปลูกพวกนี้ เขาบอกต้องพ่นยงพ่นยาอะไรมาลงแมลงมากิน อันนี้คือไม่มีนะคะ ไม่มีการพ่นยา ไม่มีทำอะไรเลย คือปลูกแบบที่บอกเนี่ยค่ะ ใบเป็นโรคจัดการเด็ดทิ้งเลย แล้วก็ดอกเหี่ยวก็ตัดขั้วออกเลยนะคะ เนี่ยออกมาตลอด ออกตลอดเลย ขอบคุณทุกๆ ท่านที่มารับชมจนจบคลิปนะคะ ก็ฝากคลิปดอกกุหลาบนี้เป็นปลูกไว้เนาะ มีความสุข ได้มองดอกไม้สวยๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ